ครับ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการรู้เห็นไหมครับผมรู้พฤติกรรมของแอมมาโดยตลอดนะฮะ อธิบายที่บอกว่าไปอุดรนะฮะเอารถของแด้ไปจำนำนะครับผมจนนำไปสู่การออกหมายจับอันนี้ท่านรองจะอธิบายเรื่องนี้ยังไงฮะ
เป็นข้อหาใหม่ของแอมนะ
อ๋อแต่ว่าเราก็เป็นข้อหาของผู้กำกับด้วย
เป็นข้อหารองผู้กำกับด้วยนะสามีภรรยาร่วมกันเพราะว่าหลังจากแอมฆ่าเนี่ยแอมก็เรียกสามีเนี่ยไปเอารถแคปติว่าของแด้ขับลงมานครปฐมแล้วเอาไปจำนำนะมันด้วยเหตุนี้ศาลอาญาจึงอนุมัติหมายจับ
ตัวสามี อืม อ๋อแค่พฤติการนี้เลยใช่ไหมฮะ
นะ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วในกรณีฆาตกรรมมี
ร่วมกันฆ่าเนี่ยกำลังไล่ความเชื่อมโยงอยู่นะก็น่าจะประมาณอาทิตย์หน้านะก็น่าจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมได้ละ
อืม หมายถึงว่าฆาตกรรมเหรอฮะ
นะเดี๋ยวกำลังไล่ความเชื่อมโยงอยู่กับในส่วนของ
โอกาสไหนน่าจะ
มีหลักฐานอะไรที่
สามี
โอกาสไหนน่าจะเป็นเคสฆาตกรรม
ชัดเจน
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังไล่อยู่เดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะฮะ
ที่สุดฮะ น่าจะเป็นข่ายเคสไหนมากสุดครับพี่ที่ว่าน่าจะร่วมฆาตกรรม แด้ได้ไหมฮะ
ก็มันมีอยู่ 2-3 รายมันมี2รายคือมันมีอยู่ 2-3 เคสที่สามีเข้าไปด้วย
อ่า
นะต้องเอาจากเคสนี้มานะวันนี้กำลัง
ไป
ไปด้วยยังไงฮะคำว่าไปด้วยหมายความว่า
ไล่ทั้ง คือหมายว่าไปรับนะเวลาก่อเหตุแล้วสามีก็จะไปรับ
โอ้
นะ เวลาก่อเหตุสามีก็จะไปพบอะไรต่าง
ในภาค 7 หรือที่อุดร
อืม
ๆในภาค 7ในภาค 7
ครับ
ลักษณะ
รวมทั้งเคสอุดรด้วย
ครับ
ก็คือเป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่
เป็นวันเสาร์อาทิตย์ที่ก่อเหตุทุกครั้ง
อืมอืม
นะ
ตรงนี้สอบเขาแล้วเขาให้การยังไงครับกรณีที่ไปรับภรรยาหลังที่ฆ่าคนแล้วเนี่ยครับ
ตอนนี้เขายังไม่ให้การอะไรทั้งสิ้นนะเดี๋ยวบ่าย 3 โมงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาเดี๋ยวผมให้ควบคุมตัวไปเจอผม
ให้ประกันไหมครับท่านแล้ว
ไม่ให้ประกันไม่ให้ประกัน
หมายถึงว่าคดียักยอกกับเอกสารนี่ไม่ให้ประกันใช่ไหม
ไม่ให้ประกันค้านการประกัน
ต้อง
ค้านการประกัน
นะครับ
ส่งตัวไปควบคุมที่ไหนฮะ
ควบคุมที่เรือนจำจังหวัดนครปฐมนะ
ก็วันนี้เดี๋ยวไปสอบ
วันนี้ท่านผบ.ท่านสั่งผู้จัดการภาค 7ให้ออกไว้ก่อนละ
อืม
ให้สั่งให้ออกราชการไว้ก่อนพร้อมทั้งคัดค้านการประกัน
ครับ ทำแผนไหมครับ
ยังแต่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวบ่าย 3ผมให้เอาตัวมาที่สโมสรตำรวจ
ท่านในข้อหาที่ออกหมายจับเบื้องต้นเขาให้การปฏิเสธหรือสารภาพฮะเรื่องของรถยนต์เนี่ยฮะ
เดี๋ยวผมยังไม่ทราบเพราะว่าผมไม่ได้แจ้งข้อหาเขาเองเป็นทางโรงพักนครปฐมแจ้งข้อกล่าวหา
ไอ้ยักยอกเนี่ยยักยอกที่ไหนมั่ง
อืม
การเอารถของแด้มาเนี่ยแล้วมาจำนำอันนี้เป็นยักยอก
อ่า
แคปติว่าใช่ไหมฮะ
อ่า
ครับดีว่า
แล้วเรื่องสตังค์เรื่องสเติงเนี่ยมีการยักยอกไหมทรัพย์สินอื่นเนี่ย
ครับครับ
เดี๋ยวกำลังไล่อยู่
พี่โจครับกรณีที่มีบัญชีของแอม12บัญชีตอนนี้ตรวจสอบเสร็จไปกี่บัญชีแล้วฮะ
นะฮะ ตอนนี้ยังตรวจสอบยังไม่เสร็จ
แต่พบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีแอมเข้าบัญชีสามีถูกไหมครับ
ใช่ส่วนหนึ่ง
อ๋อแล้ว
เดี๋ยวขอไล่รายละเอียดทั้งหมดก็วันศุกร์ผมนัด ดูข้อมูลทั้งหมดในภาพรวม
ครับครับ
นะวันศุกร์นี้นะ
โอเคเรา
ได้
ตกลงที่ออกหมายจับนี่มีแค่คนเดียวใช่ไหม
พร้อมครับ โอเค
คนเดียวก่อนคือสามีแอมนะเดี๋ยวฟังผบ.แล้วกัน
พี่โจ๊กขอเคลียร์นิดนึง
ตอนนี้ตัวอยู่กองปราบ
ในคดีแคปติว่าเนี่ยแอมโดนข้อหาอะไรไปที่เอาไปรถไปจำนำโดนข้อหา
ก็ร่วมกันยักยอกทรัพย์
ร่วมกันยักยอกอันเดียว
ร่วมกันฉ้อโกงร่วมกันปลอมใช้เอกสารการปลอมเดี๋ยวต้องไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม
แล้วที่ต้อง เบื้องต้นแอมโดนข้อไปกี่ข้อหาข้อหาเดียวคือ
ต้อง3ข้อหาดิ
ต้องได้สามแต่ว่าเดิมโดนกี่ข้อหาแล้วพี่เดิม
3ข้อหา เดิมตัว2ข้อหา
เว้นอะไรไว้
ร่วมกันลักทรัพย์กับร่วมกันฆ่า
แค่นั้น
นะลักทรัพย์กับฆ่านะ
ไอซี ขอบคุณพี่โจ